ก็วันนี้มี Toyota Camry นะครับไปเกิดอุบัติเหตุมาข้างขวา ก็คือทั้งแถบเลยโดนเทรลเลอร์เบียดมา ก็หูกระจงหูกระจกคานเคินไปหมดสำหรับลูกค้าท่านนี้เคลือบไปประมาณ สอง ปีแล้วก็มา recoat กับทางร้าน แปดสิบเจ็ด Garage นะครับ
Bring the band in. Woo! Well, all right.
สวัสดีครับผมเก่ง แปดสิบเจ็ด Garage นะครับก็วันนี้มี Toyota Camry นะครับก็มา recoat กับทางร้าน แปดสิบเจ็ด Garage นะครับก็สำหรับลูกค้าท่านนี้เคลือบไปประมาณ สอง ปีแล้วอ่าทีนี้ไปเกิดอุบัติเหตุมาข้างขวา ก็คือทั้งแถบเลยโดนเทรลเลอร์เบียดมา ก็หูกระจงหูกระจกคานเคินไปหมดแล้วลูกค้าก็เลยทำสีทั้งคันนะครับทางร้าน แปดสิบเจ็ด Garage ก็ clear coat ให้เลย ก็คือแบบเป็นแพ็กเกจสามปีนะตัวนี้จะเป็นโปรเฟสนะครับแล้วก็จะมี recoat หนึ่งครั้งนะครับในส่วนของคันนี้นะครับทาไปแล้วเรียบร้อย เอ่ออย่างแรกก็คือ service เนี่ยก็จะเป็นเคลียร์ผิวเซรามิกให้ใสขึ้น และก็ลง top coat ให้ให้มีความลื่นนะครับอ่าก็จะเป็นบริการ หก เดือน แต่สำหรับการ recoat ก็คือการเคลียร์ออกและทำใหม่อ่าก็คือทำหมดทุกอย่างครับ อย่างบางคันก็อาจจะไวหน่อย บางคันก็อาจจะช้าหน่อยแล้วแต่สภาพสีผิวรถจากลูกค้าที่ใช้งานมานะครับไม่ใช่ว่าแบบมาเอ้ยทำไมรอบแรกทำไมนานจังรอบสองทำไมไวจัง recoat ทำไมไวจังถ้ารถสภาพดีเราก็ไม่ต้องปรับสภาพเยอะเราสามารถเคลียร์แค่เซรามิกออกและลงต่อได้เลยนะแต่ในกรณีถ้าลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่ว่าชิ้นไหนเราก็จะเคลมให้ หรือบางทีเราดูแลลูกค้าถ้าลูกค้ามาล้างอยู่กับเราประจำเนี่ยถ้าเราเห็นฝากระโปรงลูกค้าเป็นรอยมากๆบางทีเราก็เอ้ยเคลียร์ออกก็ลงใหม่ให้ลูกค้าเลยไม่มี recoat ก็จริงแต่ว่าไม่ได้ปล่อยลูกค้าไปขนาดนั้นนะครับเพราะว่าก็จะเป็นหน้าเป็นตาของร้านด้วยถ้าเกิดเราทำให้ลูกค้าดีนะครับลูกค้าก็จะบอกต่อก็สำหรับใครที่สนใจนะครับในการบริการหลังการขายแบบนี้ หรือว่าเครื่องเซรามิกแบบนี้นะครับก็ติดต่อได้ที่ แปดสิบเจ็ด Garage นะครับก็ยินดีให้บริการแล้วก็ถ้าไม่ทำไม่เป็นไรเราปรึกษากันได้นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาครับขอบคุณครับ
We won't fit in your box, no. We don't quit, we won't stop, no. Riders up to the top, whoa. We won't fit in your box, no. Don't box me in. I do my own thing, spirit is right within. I got my own.